สวัสดีค่ะทุกคนซอ saxZawphone นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เครื่องสำอางที่ซอใช้แล้วชอบประจำปี สองพันยี่สิบ นะคะ หรือว่า Favorite Skincare แล้วก็เครื่องสำอางของซอเองนะ บอกก่อนว่าปีนี้เป็นปีที่ถ้าเทียบ Favorite จากปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้อะเครื่องสำอางและสกินแคร์ของซอน้อยชิ้นลงมากๆนะคะ รู้สึกว่าเป็นปีที่ไม่ได้ใช้อะไรแบบหลายขั้นตอนหลายชิ้นหลายอัน คือแบบอย่างสกินแคร์นี่คือลดลงเยอะมากแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าแบบสกินแคร์ในปีนี้คือน้อยลงมาก เครื่องสำอางก็เหมือนกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะ ยังคงเป็นตัวเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วลากยาวมาจนถึงปีนี้นะคะ Origins Mega Mushroom นะคะ ตัวดังหมดไปไม่รู้กี่ขวดแล้ว และนี่ก็คือเป็นขวดที่เพิ่งสั่งมาใหม่ก็คือ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ มันน่าจะเป็น limited edition มั้งตัวนี้ เพราะว่ารุ่นปกติมันจะใหญ่สุดแค่ สองร้อยมิลลิลิตร เนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรกับตัวนี้ คือเหมือนมันใช้แล้วมันสบายใจอะทุกคน คือมันเวลาผิวระคายเคือง หรือว่าที่เป็นแบบปื้นแดงๆขึ้นมาเป็นผดเป็นผื่นที่เราแบบไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรอะไรเงี้ย ก็คือโบกตัวนี้เข้าไป หรือต่อให้แบบวันนั้นหน้าไม่ได้มีอะไรไม่ได้เป็นอะไร คือใช้แล้วมันสบายใจเอางี้ดีกว่า มันให้ความชุ่มชื้นหน้าดีนะคะ ก็ง่ายดีตบๆเข้าไป จบกันไประหว่างตัวนี้นะคะ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันดียังไงนะ มาตัวที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งเจอช่วงปีที่แล้ว ก็คือชอบมากใช้แล้วชอบมากอีกเหมือนกันนะคะ เป็นสกินแคร์ที่เป็นอีกตัวที่ใช้แล้วสบายใจเหมือนกัน คือขาดไม่ได้ทุก Aesop Lightweight Facial Hydrating Serum นะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของพวกอะโลเวล่าช่วยปลอบประโลมผิวอะไรเงี้ย ช่วยทำให้มีความชุ่มชื้นจากข้างในไม่แพ้ง่ายอะไรเงี้ย แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ช่วยเสริมเกราะป้องกันช่วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะบอกว่าชอบมากจริงๆ เพราะว่า นี่คือขวดที่หมดนี่เพิ่งสั่งมาใหม่นะคะ และตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคามันก็ไม่แรงมากถ้าเทียบกับปริมาณ แล้วซอว่ามันใช้ได้นาน แล้วซอว่ามันก็คุ้มดีกับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อะไรเงี้ย คือตัวนี้มันเป็นรุ่น lightweight นะคะ เขาทำมาสำหรับคนที่ผิวมันแบบเราๆ ดีอะทุกคน มันจะซึมเข้ากับหน้าไปเลย มันเหมือนว่ามันจะหนักนะ แต่เนื้อมันคือแบบ ทาปุ๊บมันก็จะซึมเข้าหน้าไปเลยนะคะ แล้วกลิ่นก็ธรรมชาติธรรมชาตินะคะซอชอบมากจริงๆตัวนี้เป็นอีกตัวที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันช่วยให้ความชุ่มชื้นกับหน้าเรา แล้วก็ทำให้ผิวของเรามันแข็งแรงจากภายในทุกคนมันทำให้แบบ แข็งแรงไม่แพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยแบบดีมากเลยคือซอแนะนำมากสำหรับใครที่ผิวแห้งและอยากได้เนื้อที่มันหนักๆชุ่มชื้นหนักๆหน่อยก็ไปดูอีกรุ่นนึงนะคะ แต่ตัวเนี้ยเหมาะกับคนผิวมันเพราะเขาทำมาเป็นรุ่น lightweight นะคะ ก็คือเนื้อมันจะเบาขึ้นแล้วก็ซึมได้ง่ายขึ้นคือโอเคมากเหมาะกับแบบผิวมันอย่างเราคือซอชอบมากจริงตัวนี้ หมดก็คงสั่งใหม่สั่งใหม่เรื่อยๆเพราะว่าติดแล้วอะทุกคนใช้จนติดแล้วนะคะ สกินแคร์ตัวที่สามนะคะ ตัวนี้ก็คือ Estee Advanced Night Repair Serum นะคะ Estee เอ็น อาร์ ที่เรารู้กัน คือซอจะไม่ได้ใช้ในทุกๆวันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแพง คือเวลามันหมดทีแล้วเราแบบ เราจะซื้อทีหนึ่งอะทุกคนคือแบบมันเจ็บช้ำใจมันแบบ โอ้ ต้องทำใจนิดนึงอะไรเงี้ยอาทิตย์หนึ่งซอจะใช้อยู่แค่ประมาณสองวันหรือสามวันนะคะไม่ได้ใช้ทุกวันไม่ได้โบกทุกวันแต่ทุกครั้งที่ใช้คือครั้งแรกที่ใช้เลยตอนแรกไม่ได้อ่านรีวิวเลยคือรู้ว่ามันดีรู้ว่ามันดังแต่ทีนี้ตัวเราไม่ได้อ่านรีวิวว่ามันช่วยเรื่องอะไรรู้แค่ว่าเหมือนมันน่าจะเป็นแบบ repair หน้าแบบตอนกลางคืนเนาะกอบกู้หน้าอะไรเงี้ยก็สั่งมาใช้ปุ๊บพอทาลงผิววันต่อมาคือเห็นได้เลยว่ารูขุมขนมันเล็กลงซอแบบ Amazing มากอะซอเซอร์ไพรส์มากว่า มันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือรูขุมขนมันเล็กลงแบบเห็นได้ชัดจริงๆแล้วหน้ามันดูอิ่มดูเต็มดูฟูดูซอไม่เคยใช้ skincare ตัวไหนแล้วมันจะเห็นผลชัดเท่ากับตัวนี้เรื่องรูขุมขนอะหรือแบบแทบจะไม่เห็นผลเลยเพราะรูขุมขนมันดูเป็นอะไรที่แบบเล็กลงยากอะทุกคนแต่ตัวเนี้ยทำให้รูขุมขนซอเล็กลงจริงๆหน้ามันละเอียดขึ้นมันฟูมันคือมันดีอะชอบมากนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะก็จะใช้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเพราะว่าปวดใจดังไฟสุมสวงตัวต่อมานะคะจริงๆ skincare จะหมดแล้วเร็วมาก ตัวต่อมาจะเป็นยาแต้มสิวนะคะตัวนี้หมดหลายหลอดแล้วเหมือนกันตัวนี้ก็คือ DDC Herbal Acne Serum นะคะอันนี้เป็นยาแต้มสิวที่เรียกได้ว่ามีพกติดไว้เป็นสามัญประจำบ้านคือดีเพราะว่าหลังจากที่ซอได้เจอตัวนี้แล้วซอได้ใช้ตัวนี้คือซอไม่ใช้ยาแต้มสิวตัวอื่นเลยคือแต่ก่อนนะอย่างปีที่แล้วทุกคนลองย้อนกลับไปดูได้ซอจะมียาที่เป็นแต้มสิวอักเสบและก็เป็นแต้มรอยสิวรอยดำรอยแดงแต่ตั้งแต่ซอได้ตัวนี้มาซอใช้ตัวนี้ตัวเดียวเพราะว่ามันเอาอยู่ทุกสิวเลยทุกคนตั้งแต่สิวอักเสบสิวแบบเป็นหัวสิวผดสิวอุดตันรอยสิวรอยดำรอยแดงคือตัวเนี้ยใช้ตัวเนี้ยคือตัวเดียวคือจบจริงๆพกตัวเดียวจบไม่ต้องแบบหลายขั้นตอนนะคะทุกคนมันใช้ดีจริงๆอ่ะแบบหมดไปสาม สามหลอดแล้วอ่ะคือใช้ดีมากชอบมากนี่เนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน คือดีอ่ะไม่รู้จะพูดคำไหนโซชอบมากนะคะยาแต้มสิวตัวเนี้ยใช้มีติดไว้คือสบายใจแน่นอนใครที่แบบกังวลเรื่องสิวต่างๆซอแนะนำจริงลองดูตัวนี้อยากให้ใช้ตัวนี้จริงเพราะว่าชอบมากมันใช้ดีมากเพื่อนๆสิวขึ้นใหม่หรือสิวที่กำลังแบบจะปะทุอ่ะคือแต้มไปเลยก็คือนางก็ยุบแล้วก็พวกรอยดำรอยแดงก็คือแบบจางไวมากดีมากชอบมากนะคะตัวนี้มาที่ Lip Sleeping Mask เพื่อนๆไม่ต้องเดากันให้ยากมากความนะคะก็คือ Laneige นะคะ Lip Sleeping Mask ก็ยังเป็นตัวเดิมที่ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ยังไม่มีอะไรมาลบล้างความชุ่มชื้นของนางได้แล้วก็กลิ่นหอมไม่รู้จะพูดอะไรกับตัวนี้เอาเป็นว่ามันยังคงเป็น favorite ที่ยาวมาลากมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะคะยังใช้อยู่นะชอบมากๆนะคะจบไปแล้วกับ skincare ค่ะทุกคนมีแค่นี้เลยอย่างที่บอกว่ามันน้อยลงมากๆเลยนะถ้าเทียบจากวิดีโอปีที่แล้วจนถึงปีนี้ขั้นตอน skincare ของซอน้อยลงมากนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เครื่องสำอางกันแล้วเนาะอ่าอันนี้ขอจัดอยู่ในโหมดกึ่งๆแล้วกันทั้ง skincare และเครื่องสำอางนะคะตัวนี้ก็คือ Sqinable ยู วี Expert Foundation Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะเพื่อน ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าทางแบรนด์ส่งมาให้ซอลองแล้วซอก็ชอบมาก หลังจากนั้นก็คือใช้ติดใช้ยาวใช้มาตลอดนี่หลอดที่สองหลอดที่สามอะไรกันแล้วก็ว่าไปนะคะ อย่างที่บอกว่ามันคือครีมกันแดดแบบรองพื้นนะคะ มันจะช่วย tone up สีผิวเราขึ้นให้มันแบบมีความสว่างขึ้นนะคะ แต่มันไม่วอกไม่ลอยไม่เทา นี่เกลี่ยง่ายด้วย ที่สำคัญคือมันไม่เยิ้มแล้วมันก็คุมมัน คือครีมกันแดด foundation บางตัว ที่เราทาลงไปอ่ะ บางตัวมันทำให้หน้าเราเยิ้มมากขึ้นนะคะซอชอบมากเนื้อคือมันเกลี่ยง่าย มัน tone up สีผิวให้เราสว่างขึ้นมาระดับหนึ่งคือไม่วอกไม่เทาไม่ลอย ไม่เยิ้มแล้วก็หน้าไม่มันเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชอบมากใช้ตลอดใช้ทุกวันอะไรตั้งแต่ปีที่แล้วนะเพื่อนๆลองไปดูเดี๋ยวซอแปะ ไอ จี ไว้ให้นะคะ เพราะว่าแบบชอบจริงๆ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยแถม เอส พี เอฟ มันก็ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ไม่ได้กะโหลกกะลานะ ปีที่แล้วอ่ะจะบอกว่ามีทั้งช่วงที่แต่งหน้าบ่อย และมีทั้งช่วงที่แต่งหน้าน้อย แทบจะไม่แต่งเลยบางทีคือไม่แต่งไม่ลงเลยเลย ปัดขนตาอย่างเดียว ก็จะงงๆอะไรแบบนั้น แต่หนึ่งสิ่งสำหรับปีที่แล้วทั้งปีซอซื้อเครื่องสำอางน้อยลงเยอะ แล้วก็แต่งหน้าน้อยลงมาถึงรองพื้นกันนะคะ ซึ่งเอาจริงๆไม่ค่อยจะได้ใช้ แต่ถ้าถามว่ารองพื้นตัวไหนที่ปีที่แล้วที่ลองใช้แล้วชอบก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Shu Uemura Unlimited Breathable นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Glow นะคะ ทุกคนขวดมันจะเป็นใสๆแบบนี้ ซึ่งเป็นรุ่น matte ขวดมันจะเป็นสีขุ่นตัวนั้นซอก็ชอบมากนะคะ แต่ว่าทำไมถึงเลือกหยิบรุ่น Glow มา เพราะว่ารุ่น Glow อะซอลองใช้แล้วซอรู้สึกว่าเอาจริงๆทุกอย่างอะคือเนื้อดีไม่เยิ้มไม่ drop ไม่ oxidize คือโอเคปกปิดดีอยู่แล้ว แต่ที่เลือกหยิบรุ่น Glow มาเพราะว่าพอใช้ออกมาแล้วรุ่น Glow จะมี finish ที่แบบมันเล่นแสงเล่นเงา มีความดูเป็นธรรมชาติมากกว่ารุ่น matte ขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยชอบรุ่น Glow มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเรื่องความคุมมันอย่างเงี้ยมันพอๆกันอยู่แล้ว คือมันคุมมันได้เท่ากับรุ่น matte แต่ว่า finish look มัน glow กว่า มันผิวมันสวยกว่า มีความเล่นแสงเล่นเงา หน้าดูเป็นแบบผิวดีธรรมชาติมาก Favorite Foundation ก็คือตัวนี้นะคะ คอนซีลเลอร์ที่ใช้แล้วชอบในปีนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ Hourglass Vanish Concealer คือเนื้อมันปกปิดดีได้เทียบเท่ากับ Tarte Shape Tape เลย แต่ว่ามันจะมีความเกลี่ยง่ายมากกว่า เนื้อมันมันมีความเบามากกว่าทุกคน แล้วมันก็เกลี่ยง่ายมากกว่า ถ้าเรื่องความปกปิดความไม่แห้งไม่ crack ไม่แตกใต้ตาคือแบบกริบดีอยู่ทนทั้งวันนะมันพอๆกันเลยระหว่าง Tarte Shape Tape แล้วก็ตัว Hourglass ตัวนี้ แต่ว่าเรื่องเนื้อตัวนี้มันจะเบากว่านะคะ มันคือเนื้อมันดีอ่ะ เออชอบ เอาเป็นว่าคือชอบมากๆนะคะ แต่ถึงแป้งกัน จะมีในสองส่วนนะคะ ที่จะเป็นแป้ง translucent แล้วก็เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ อ่ะ translucent ตัวแรกที่ใช้แล้วชอบมาก ก็คือ Yves Saint นะคะ All Hour Setting Powder ตัวเนื้อแป้งจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ คือจะไม่มีสีแล้วก็เวลาปัดมันจะไม่ทำให้สีรองพื้นหรือสีคอนซีลเลอร์ของเรามันเปลี่ยนนะคะ พอใช้แล้วคือเออมันคุมมันจริงอะทุกคนคือหน้ามันอยู่ดีมันเซ็ตเป็นแป้งที่เอาไว้เซ็ตรองพื้นเซ็ตหน้าเซ็ตอะไรได้แบบดีมาก คือเซอร์ไพรส์เรื่องการคุมมันมาก เพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวัง แต่กลายเป็นว่าคุมมันดีเฉยเลยโซก็เลยใช้ทุกวันเลยเพราะว่ากลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นของแบบแป้ง cushion ของ YSL ซอไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไร แต่กลิ่นมันหอมมากเพื่อนๆ โอเคมาที่แป้งผสมรองพื้นกันบ้างนะคะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจว่าปีที่แล้วพูดไปหรือเปล่านะคะ ตัวนี้คือ Rosie One Step Press Powder นะคะ for all skin types ใช้มาทั้งปีเหมือนกัน ตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นที่คุมมันได้ดีนะวันไหนที่ไม่อยากจะลงรองพื้นไม่อยากจะลงคอนซีลเลอร์ก็จะเอาตัวนี้แหละ เอาแปรงอะปัดทั่วหน้าแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนตรงไหนที่เป็นรอยสิวก็จะใช้นิ้วหรือไม่ก็แบบพับของเขาอะกดๆลงไปนะคะ ก็คืออยู่ก็คือดีก็เขียนคิ้วกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ Rosie เหมือนกันนะคะ Rosie three in one Eyebrow Pencil นะคะ จะมีทั้งหมด สาม หัวตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรหัวดินสอใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเป็น shadow อะค่ะทุกคน คือจะเป็นฝุ่นหัวฟองน้ำแล้วก็มีฝุ่นให้จุ่มในแท่งนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นหัวปากกาเป็นปากกาเมจิกแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ซอจะใช้ด้านที่เป็นหัวปากกานะคะ คือเอามาเติมหางคิ้วให้มันคมขึ้น แล้วซอว่ามันแบบเนื้อมันดีมาก ทั้ง สาม หัวในแท่งเนี้ยคือเนื้อมันดีหมดเลย แถมกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากนะคะ ถือว่าเป็นดินสอเขียนคิ้วประจำปี สองพันยี่สิบ ที่ซอใช้แล้วชอบนะคะ โอเคมาที่ปัดแก้มกันมา ตัวนี้เป็น blush on ที่ซอไม่ได้คิดจะซื้อเลย แต่มันซื้อมาด้วยความฟลุกนะคะ แล้วก็ชอบมาก พอมาลองแล้วแบบเออฉันไปอยู่ไหนมาทำไมถึงไม่เคยคิดจะลองตัวนี้ ไม่เคยคิดจะมองตัวนี้เลยนะคะ Dior Backstage Rosy Glow ข้างในจะเป็นชมพูนมอย่างนี้เลยเพื่อนๆ ดูดิ คือซอเห็นสีแล้วว่าซอก็ไม่ได้แปลกใจตัวเองนะว่าทำไมซอถึงไม่คิดที่จะซื้อหรือไม่คิดที่จะมองเขาเลย เพราะว่ามันเป็นสีที่ซอรู้สึกว่าแบบอะไรทำไมมันหวานขนาดนั้นอะไรชมพูนมคืออะไรอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นเดินเข้า Sephora แล้วก็รุ่นพี่ยุมั้งแบบเออเนี่ยเห็นเขารีวิวเยอะเลยซอก็เลยเอาเหรอ ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยหยิบมา แล้วก็กลายเป็น favorite ของปีนี้แล้วคือใช้เป็น everyday look ใช้ทุกวันใช้ everyday look อะทุกซอมันเป็นชมพูที่กำลังดี คือในตลับมันอาจจะดูชมพูนมคุณหนูหวานแหววหวานสาวหวานเวอร์ แต่พอปัดอะทุกคนมันกำลังดีมันพอดีกับแก้มมากๆเลยนี่วันนี้ก็ปัด วันนี้ก็คือแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง favorite ทั้งหมดเลยนะคะ คือมันกำลังดีอ่ะ มันสีมันไม่ได้ฉูดฉาด คือไม่ได้ปัดครั้งแรกแล้วแบบเม็ดสีชัดมากเวอร์ แต่คือมันจะนัว มันจะนัว มันจะน่ารักอะไรเงี้ย นั่นแหละ เป็น blush on ที่ชอบมากนะคะในปีนี้ ซอมีสองสีเลยจะเป็นสีชมพูแล้วก็ที่เป็นสีส้ม อันนั้นจะออกสีพีชพีชแต่ว่าลองและซอว่าซอชอบสีชมพูที่สุดชอบสีชมพูมากกว่านะคะ นี่เป็น blush on ในปีนี้ที่ใช้แล้วชอบนะคะ ปีที่แล้วไม่ชัวร์ว่าตัวเองได้พูดเกี่ยวกับ palette ตาหรือเปล่า เพราะเป็นคนไม่ค่อยแต่งตา แต่มาปีนี้มี palette ตาใน Favorite นะคะ ตัวนี้คือ ทรี ซี อี Multi Eye Color Palette Palette สี Shot Again นะคะ เน้นเป็น glitter หมดเลยเพื่อนๆ glitter หมดเลย อยู่ที่ว่าจะเป็น glitter มาก glitter น้อย แต่ว่าใดๆก็คือทุกสีคือมี glitter หมดเลย ตอนแรกซอก็คือเราไม่ใช่สายสายเกาเบอร์นั้นที่แบบแต่งตา glitter มากอะไรเงี้ย แต่พอลองตัวเนี้ยซอว่ามันง่ายดีอะมันแบบซอจะหยิบสีอะไรก็ได้ใน palette เนี้ยมา match กันนะคะ คือหาสักสีหนึ่งแบบทาไปทั่วเปลือกตา แล้วก็หาสักสีหนึ่งที่เป็น glitter ชัดๆ มาทากลางเปลือกตาคือจบ คือสวยสีดีแล้วก็เม็ด glitter ชัดมากนะคะ แต่บางตัวก็จะชัดเกินไปเม็ดจะใหญ่เกินไปเพื่อนๆก็ต้องลองดูดีๆนะคะ แต่ว่าเพราะว่ามันง่ายดีเป็น palette ตาที่สีน่ารักสีสวยแล้วก็แต่งง่ายนะคะ นี่นะคะ Hourglass สี่หลุมนะคะ มันจะมีทั้งหมดข้างในอย่างที่บอกว่าสี่หลุม มันก็จะมีสี่หลุมนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็น bronzing powder นะคะ ตัวนี้จะเป็น highlight ตัวนี้จะเป็น finish powder เอาไว้ปัดให้หน้ามันนวลๆ ส่วนตัวนี้จะเป็น brush on นะคะซอยังไม่เคยใช้ brush on ใน palette นี้นะคะ เพราะซอรู้สึกว่าสีมันค่อนข้างที่จะออกชมพูม่วงแล้วมันดูแก่ก็เลยยังไม่เคยได้ใช้เลยซอว่ามันง่ายดีนะคะ เพราะว่าไม่ต้องพกเยอะแยะมากมายมากสิ่งไม่ต้องพกแยกพกตัวนี้ไปคือจบสีเขาสวยใช้งานได้จริง วันนี้ก็ใช้อยู่นะคะ ขอรวมเป็น bronzing powder พวกแบบ contour bronzing แล้วก็ highlight ในตัวเดียวนะคะ ก็คือตัวตลับนี้นะคะ มาที่ mascara ตัวนี้ก็คือ Dolly Wink นะคะทุกคนเป็น Dolly Wink Volume รุ่นฝาสีทองอย่างนี้ ซอทำคลิปแยกไปแล้ว รีวิว mascara ที่ซอใช้แล้วชอบนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้เพื่อนๆลองไปดูกันได้ ไม่อยากพูดอะไรเยอะ เอาเป็นว่าตัวเนี้ยดีมากไม่แพนด้าไม่เยิ้มไม่ตกคือปัดแล้วงอนหนาเด้งอยู่ทั้งวันอยู่แบบถ้าล้างออกไม่ดีก็คืออยู่อีกสามวันเลยอย่างนั้นนะเออหาซื้อได้ที่ร้านเจเล้งอย่างเดียวเลย ก็คือเจเล้งตรงดอนเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ซอไม่เคยไปหน้าร้านเขานะ ก็จะสั่งออนไลน์เอานะคะ ไม่เห็นตามวัตสันมาซึโมโต้บูธอะไรเงี้ยไม่เคยเห็นนะคะ ก็จะเห็นที่ร้านเจเล้งนั่นแหละข้อเสียคือหาซื้อยากนะคะแต่ชอบดีงามชอบมากมาใช้แล้วคือไม่ต้องปิดขนตาเลยก็ได้ทุกคนดูสิ เนี่ยใช้มาสคาร่าตัวนี้ปัดตัวเดียวคือจบมาพูดถึงลิปกันนะคะ ลิปที่โซใช้แล้วชอบในปีนี้จะมีทั้งหมดสองเนื้อนะคะ ก็จะมีที่เป็นเนื้อ matte แล้วก็จะเป็นเนื้อที่เป็นแบบเนื้อชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น glossy วาวๆอะไรอย่างงี้เนาะตัวนี้นะคะคืออีฟแซงอันนี้โซจำชื่อรุ่นไม่ได้ไม่รู้ว่าชื่อรุ่นเขาคือชื่อรุ่นอะไรนะคะ ก็แต่จะเป็นสีเบอร์ยี่สิบเก้านะคะทุกคน เป็นน้ำน้ำแบบนี้นะคะ แต่พอมันแห้งมันก็จะแห้ง matte ไปเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็กลบสีปากได้ค่อนข้างมิดเลย ซอชอบที่ตัวเนี้ยมันเป็นสีที่แบบ nude nude น้ำตาลแบบเนี้ยที่ซอทาแล้วรอดนะคะ ปกติซอจะหาสีนูดที่ซอทาแล้วรอดอะยากมาก แต่ตัวเนี้ยเป็นนูดน้ำตาลที่ทาแล้วแบบสวยอะหน้าดูสวยดูแบบดูฝอขึ้นมาเลยเพื่อนๆ คือเนื้อก็แบบว่าดีนะคะ ไม่ทำให้แบบปากแห้งนะ เป็นลิปสติกเนื้อ matte ที่ใช้แล้วชอบในปีนี้นะคะ ส่วนอีกตัวนึงก็ยังคงอ่านชื่อแบรนด์เขาไม่ออกเหมือนเดิม ว่ามันคืออ่านว่าอะไร แต่ว่านี่จะเป็นรุ่น Glasting Water Tint สีเบอร์ ศูนย์แปด นะคะ Rose Dream ตัวนี้ทาแล้วคือให้ความรู้สึกปากมันสวยปากมันสุขภาพดีมากเพื่อนๆ นี่นะคะ มันจะเป็นเนื้อวาวๆอย่างนี้ แล้วคือแบบสีสวยเนื้อดีกลิ่นหอม ทาแล้วแบบว่าปากมันดูแบบชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นแบบแบบมีความอิ่มมีความอวบอวบอิ่มแบบสวยงามนะคะก็นั่นแหละค่ะเป็นลิปสติกสองตัวที่โซชอบในปีนี้นะคะนี่ ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอ Favorite Skincare แล้วก็เครื่องสำอางของซอประจำปี สองพันยี่สิบ นะคะ มีตัวไหนที่เพื่อนๆใช้แล้วชอบ คือหรืออยากลองใช้อยู่พอดีหรืออะไรยังไงก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ